กลับสบายดีและสวัสดีเดจ้าพี่น้องเนาะมาดี่มาพบครับซองกินเที่ยวไปกับน้องจอยเดยจ้าพี่น้องมือนีสิพ่าเม่พี่น้องมาต้มสมกบนีเนาะนี่ยจะกบประเสแต่ตลาดพี่น้องเดี๋ยวสิต้มสมเนาะนี่ครก็ได้เครื่องแกงมาว้าเครื่องต้มพี่น้อง ก็ชิเป็นขาอ่อนแล้วก็จิเป็นมะคมามมะคามเปียก ี่น้อหล้างกบมาแล้วเนาะหล้ง่งล้างใส่เกลือนะพี่น้องมันจึงเบาเขาวเดี๋ยววันนี้ฉินมาใส่เครื่องตม้มวันนี้ก็ต้มใส่หมอ,อยหญ่ๆพี่น้อง ใส่เครื่องไล้ยล้เนาะมันตึงบ่คาวใส่เปิดเลยพี่น้อง นี่ก็สิใส่ทั้งขาอ่อนแล้วก็ขาแก่เนาะ เกลือด้วยเด้อจ้านี่พี่น้องอันนี้ทีเด็ดเลยขาอ่อนอันนี้จ้าจะใส่ลงไปแสบด้วยพี่น้องเรือว่าจะไปลวกจำแจวกับแสบ 太冷。 หอมพี่น้องค่ะอ่อนใส่ลงไปในนี้เลย อันนี uhm ้มะนาวแล้วก็พักหอมพี่น้องมื่อนนี้ซิกล้อยกุ้งน้ำด้วทุกคนเอาลน้ขึ้นก่นิแต่มาบรอสเงินจะันนะมันเดี่นะบายดีสบายดีโอ้ อ้งามงาพี่น้องอยากว่าวแต่เด็ตัวเองอยากว่าวไม่เคยกับกินเขาน้ำน้ำกินข้าต้เตตรงปานีเื่อยเพินังมากกับกินเขานี่คืออะไรพอกินได้บ่คพอกินได้บ่ กูได้ลัผักกห้าลีงแล้วใว่โลกุงจะหลังแล้วแหละยั่งบะนี่เดี๋ยวมันสก่อยกุงยิงกับพักีก็ไปายก็ ขคยกยสิไปเห็ดเทินขึนอยูดงไซก๋อยเห็ดจำสีหาหมื่นขึ้นิงนี่อันนี้อ้ายอ้ายเพินนั้นกลอยแล้วเลยเนาะเดี๋ยวสิมาใส่หอมอ้าามันนนยง

บอกเงินส่วนตัวยังออกมาละมันมันได้ก็ได้แนี่นมันมันสิบหมีนกำลังใช่ได้กินดิบเด้อพี่น้องแต่เสียไปขวานอ่ะตอนนี้อ่ะขอยูเซื้อว่าตัวเองตัวเล็กแล้วคอยมันเป็นยังไงเยอะมากนี่มันอยู่ในปุ่มอะไรยู่ในปุ่มจะก็ต้องมาเชียร์ก่อนข่อยจะออกให้ได้แบบนี้หลายคนจริงได้นี่นะ ดีๆแบบลบตัวเลขคงค่อยลบลงฝัดข่อยโบ้หงุ่งสามอะแล้ลบแบบใดแม้ว่าอะไรชมดินบหรือว่าจะไปให้โรงงานบอกเข้าใจว่าของเฮาั่นแหละแต่ข่อยต้องฮู้เพราะมันเป็นส่วนตัวของข่อยบ่ค่อยว่านไม่มีคนมาอ่าบาทเออ3บาท4บาทแต่ต้องลบตัวเก่านี่อยก่อนว่าเข่อยเหลือดอ่ไรจะเปเอาตัวใหม่ไปลสั to ้นก็บ่ได้ ไม่ต้อเปลี่นแทเอาังาะอนนใส่เป็นหัวน้ำหนัก้ะักกบว่านี้นก็เชิก่อนกัน่วนก่อนเจ้าอีกเ่วนก็ช่อยนั่งกันมากเน๊ แล้วเลยเด้อทุกคนน้ำต้มกบก็มีซองถ้วยมันโบเบิดกันกินกับเอ,เอ,บบอือยไอ่เนาะแซ่บเนาะขี้ดูจะน้ำ ับตัวออืมกลเพชรนี่พักติว ปกระสาเลยเนาะจ้ากระได้ส่ใสใสไปเฮ้ยเนาะเสใสัด้วยน้าก่มอดีด้ยับขับอืมก้อยกุ้งน้ำส้ม ทักซีจับขนาดนั้นเลยบบอือปรับใจ แบบจ้านี่เจ้าพิกดิบอืประแดกพอมนะประแดกอมนี่ประแดกตอนบ่เมื่อวานประแดกขึ้นประแดดแม่มอเห็ดแซ่บเจ้าดังวลาดล้ยพี่น้องตอนขบยุ่ย นี่หัวข้านี่เขาใส่ใ้อยอน,น,นี่นี่นี่ทุกคนเอาไปลวกกระแสบมาต้มใส่กบอกบนี้กระแสบสยิงถอดตอจากล้างเหาด้วบดได้

หืมหาบีออกตั้งแต่ตอนหน้าพัวยังมีปะทะเลล้านชายจะอยากกินตับกบเลยนะก็ได้ทิดตับบุมีบุมีบีมาดึงออกเพ็นพ่วงเลยเผ็ดมากพริกนิด

两年、嗯。嗯嗯 พี่น้องเนาะแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากคลิปไว้สำเนีเนาะเอาเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อแจ้งเตือนอีพีต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็กรับสบายดีและสวัสดีจ้า